สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของลูกหมีกันอีกแล้วนะคะ เย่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 สำหรับวันนี้นะคะ ก็ตามหัวข้อคลิปที่เพื่อนๆเห็นกันเลยค่ะ เราก็จะมารีวิวลิปสติกนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับลิปที่เราจะรีวิวกันในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นลิปรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ La Glace นั่นเองนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็ชื่อรุ่นว่า Icy Glaze Gloss นั่นเองค่ะ จะบอกว่าออกมาด้วยกันทั้งหมด หก สีนะคะ มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ลูกหมีก็จะ swatch ที่แขนนะคะ รวมถึง swatch ลงปากให้เพื่อนๆดูกันแบบครบๆเลยเผื่อจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆกันได้นั่นเองค่ะ ก็บอกเลยว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ป้ายยากันแบบจุกๆ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องของลูกหมีแล้วยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆกันด้วยนะเผื่อครั้งหน้าลูกหมีลงคลิปวิดีโออะไรจะได้ไม่พลาดกันนะคะทุกคนอ่ะโอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมรีวิวลิปกันเลยค่ะ let's go มาเริ่มดูกันที่ packaging กันก่อนนะคะสำหรับ packaging เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนลิปจิ้มจุ่มแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งแท่งก็คือน่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆเลยนะคะ ขนาดสามารถพกพาไปเติมในระหว่างวันได้แบบสะดวกมากๆเลยค่ะ ใส่กระเป๋าก็ไม่กินพื้นที่ในกระเป๋าของเราด้วย ตัวนี้นะคะเขาจะเป็น feel แบบลิปจิ้มจุ่มเนาะอย่างที่บอกไปค่ะ แล้วก็หัวแปรงของเขานะคะ ก็จะมีลักษณะนุ่มค่ะทุกคนเวลาที่เราทาลิปนะคะ เข้าซอกปากได้ดีมากๆเลย แล้วก็ไม่กินเนื้อลิปด้วยนะคะ สามารถ blend เกลี่ยลิปได้ง่ายมากๆเลยค่ะว่าลองนำไปเติมในระหว่างวันหรือว่าหยิบใช้หลาย ๆ ครั้งก็ไม่มีปัญหาเรื่องแบบว่าเลอะออกมาด้านนอกเนี่ยก็คือแบบเป็นปกติมากๆนะคะ อย่างลิปบางแบรนด์ที่ลูกหมีเคยใช้คือพอเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะมีความเลอะเทอะนิดนึงใช่ไหมคะแต่ว่าน้องคนนี้ก็คือไม่มีปัญหาตรงนั้นด้วยค่ะ แล้วก็ขนาดน่ารักมากๆเลยสำหรับตัว texture ใช่ไหมคะ ตัวนี้จะบอกว่าลูกหมีชอบเนื้อ texture เขามากๆเลยค่ะทุกคนเนื่องจากว่าเขาจะไม่เหมือน gloss ทั่วไปด้วยความที่เขาเป็นเนื้อแบบเนื้อ glaze ก็จะเป็น feel แบบว่า gloss เคลือบเนาะพอเราทาไปที่ปากของเราแล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกได้เลยว่าเขาจะเหมือนเคลือบริมฝีปากของเราไว้ค่ะทำให้ปากของเรานะคะ ดูฉ่ำวาวสุขภาพดีแบบปากน่ารักมากๆ คือมันจะมีความจุบุจิบิมากๆเลยค่ะ แล้วก็เนื้อของเขานะคะ เบาสบายปากไม่หนักปากเวลาเราเม้มปากหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอันนี้ลูกหมีก็ทาอยู่นะเนี่ยมันก็จะแบบไม่หนึบไม่ยืดเลยนะคะ ซึ่งลูกหมีว่าเออ มันดีมากๆตรงนี้เลยนะ แล้วก็ตัวเม็ดสีของเขานะคะ ก็ pigment แน่นสีชัดค่ะทุกคน แต่ว่าเรื่องของความติดทนเนี่ยลูกหมีว่าติดทนประมาณนึงนะคะ อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าพอเวลาเราทาไปแล้วนะคะ เวลาที่ความวาวมันหายไปอย่างเงี้ย สีลิปของเขาก็ยังอยู่นะคะ ทุกคนมีความแบบ stain เล็กน้อยค่ะ ซึ่งตัวนี้คือเติมในระหว่างวันได้ไม่เป็นคราบ แล้วก็ไม่เป็นขุยๆด้วย แล้วก็ที่เราชอบน้องลิปจิ๋วแท่งนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือเขาเนี่ยกลบสีปากได้ดีมากๆเลยค่ะ ใครที่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องปากคล้ำนะคะ หรือว่าสีปากดูไม่สีอมชมพูใช่ไหมคะ กลัวว่าเออจะทาลิปกลอสไปแล้วเนี่ยจะเอาไม่อยู่น่าจะดูหมองหรือเปล่าดูซีดหรือเปล่าใช่ไหม ด้วยความที่น้องลิปจิ๋วแท่งนี้นะคะเขาเป็นเนื้อ glaze ค่ะเขาก็จะสามารถกลบสีปากของเราได้ดีมากๆเลยนะคะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นเนื้อที่บางเหมือนกับลิปกลอสทั่วไปค่ะอย่างส่วนตัวลูกหมีเองเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ริมฝีปากสีอมชมพูขนาดนั้นนะก็จะเป็นริมฝีปากสีปกติทั่วไปนะคะว่าลูกหมีก็ทาแล้วก็กลบสีปากได้ดีเอาอยู่ถ้าเกิดใครมีปัญหาเดียวกันนะคะก็ลองดูซึ่งวันนี้นะคะลูกหมีก็จะมา swatch ให้ทุกคนดูทั้งหมดหกสีที่เขาออกมาเลยค่ะจริงๆเขาก็ออกมาเรียกได้ว่าครบเหมือนกันนะคะมีทั้งโทนชมพูน่ารักนะคะโทนตุ่นรวมถึงสีแซ่บๆอะไรอย่างนี้ก็มีนั่นเองนะก็ป่ะเดี๋ยวเราไปดู swatch ทั้งหกสีกันเลยค่ะมาเริ่มกันที่สีแรกนะคะสำหรับสีแรกเนี่ยชื่อสีว่า Pixie Dust ค่ะทุกคนก็จะเป็น gloss glitter ใสชมพูอ่อนๆนะคะซึ่งสีนี้ลูกหมีจะบอกว่ามันเป็นสีที่สวยมากๆแล้วก็เอาไว้ทา top up ได้แบบฉ่ำจึ้งมากๆค่ะทุกคนด้วยความที่ตัวลิปกลอสของเขานะคะเนื้อไม่หนึบปากเนาะพอเวลาเราทา top up แล้วนะคะน้องก็จะแบบไม่ไหลเยิ้มลงมาด้วยนะอย่างกลอสบางอันที่ลูกหมีเคยใช้บางทีเราทา top up ไปอย่างเงี้ยมันจะไหลลงมาตรงคางเราตรงนี้นะคะแต่ว่าน้องลิปจิ๋วเนี่ยก็คือไม่เป็นนะคะแล้วก็เวลาทาลูกหมีขอแชร์ trick นิดนึงแล้วกันเนาะคือลูกหมีแนะนำว่าให้ทาแบบว่าตรงกระจับปากบนนะคะกับตรงฐานปากข้างล่างตรงนี้นะคะทุกคนไม่ต้องแต้มไปทั้งปากนะก็จะทำให้เวลาที่เราทาลิปไปแล้วนะคะลิปเขาก็จะเหมือนไม่อยู่บนปากเราในปริมาณที่มากเกินไปมันก็จะดูไม่หนาแล้วก็ดูสวยกำลังดีดูฉ่ำกำลังดีด้วยค่ะ ต่อมาสีเบอร์ศูนย์สองนะคะชื่อสีว่า God Feb ค่ะทุกคนก็จะเป็นสีแบบว่าโทนชมพูอ่อนๆนะคะสีนี้ลูกหมีแนะนำให้ทุกคนควรมีเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นสีที่เราชอบมากๆด้วยนะคะคือสามารถทาเดียวๆได้หรือว่าจะทาเป็น base ปากก็ได้นะคะถ้าเกิดทาเป็น base ปากเนี่ยก็จะช่วยทำให้สีลิปอื่นๆที่เราทาเข้าไปนะคะก็จะดูสวยขึ้นดูละมุนมากขึ้นด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็แนะนำ trick นะคะในการแต่งหน้าให้เข้ากับสีลิปสีเบอร์ศูนย์สองอันนี้นะคะก็จะแต่งหน้าเป็นโทนชมพูก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นโทนชมพูพีชอะไรอย่างเงี้ยลูกหมีว่าก็ได้เลยค่ะเอาอยู่รอดแล้วก็สีแก้มที่เราแนะนำนะคะก็แนะนำเป็นสี Fancy Blush ค่ะศูนย์สองหรือว่าศูนย์สามค่ะหรือว่าตระกูล Baby Blush ก็ได้ค่ะ ต่อมาสีที่สามนะคะชื่อสีว่า Like a Virgin ค่ะลูกหมีว่าเหมาะมากสำหรับชื่อสีและสีลิปนะคะเขาจะเป็นโทนชมพูที่เป็นชมพูน่ารักนะคะมีความชมพูบาร์บี้เบาๆนั่นเองค่ะซึ่งลุคในการแต่งหน้านะคะให้เหมาะกับลิปอันนี้ลูกหมีว่าแต่งหน้าสไตล์ cool tone น่าจะเหมาะที่สุดนะคะแล้วก็ปัดแก้มน่ารักน่ารักตรงหน้าแก้มอย่างเงี้ยลูกหมีว่าได้เลยค่ะใครที่แบบว่าชอบทาลิปที่เป็นสีชมพูประมาณนี้นะคะก็น่าจะชอบกันนะเพราะว่าเป็นสีชมพูที่น่ารักจริงๆค่ะแล้วก็สีแก้มที่เราแนะนำนะคะก็จะเป็น blush ดำค่ะแล้วก็เป็นตระกูล Baby Blush นั่นเองเนาะ ต่อมามาต่อกันที่สีเบอร์ศูนย์สี่นะคะ สีนี้ชื่อสีว่า Teenage Dream ค่ะทุกคนก็จะเป็นสีแบบว่าโทนชมพูที่เข้มกว่าสีเบอร์ศูนย์สามมานิดนึงอาจจะมีความเป็นชมพูน่ารักที่มีความติ่งแดงเบาๆค่ะ ซึ่งสีลิปสีนี้ลูกหมีว่าก็เป็นสีอีกหนึ่งสีที่น่ารักเหมือนกันนะ ใครชอบโทนชมพูน่าจะชอบเหมือนกันค่ะสำหรับสีลิปอันนี้นะคะ ลูกหมีก็แนะนำว่าให้แต่งหน้าเป็นโทนแบบว่าสไตล์ makeup cool tone ก็ยังได้ค่ะทุกคนด้วยความที่สีเขาจะใกล้เคียงกับสีเบอร์ศูนย์สามแต่ว่าจะอมแดงติ่งแดงเข้ามานิดนึงนะคะ แล้วก็ blush on ที่แนะนำให้ทาคู่กับลิปสติกอันนี้นะคะ ก็จะเป็น Fancy Blush นะคะสีเบอร์ศูนย์สี่หรือว่าจะเป็น blush ดำหรือว่าจะเป็นตระกูล Baby Blush ก็ได้เหมือนกันค่ะ การแต่งหน้าลูกหมีว่ามันก็ต้องดูโดยรวมด้วยนะ อย่างเช่นแบบสีตา สีแก้ม สีปากนะคะ มันจะได้ไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ไปคนละทิศทางอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ลูกหมีก็ recommend แบบว่าแนะนำประมาณนึงนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เหมือนเอออยากทาลิปสีนี้ แต่ว่าไม่รู้จะปัดแก้มโทนไหนก็ลองไปดูของแบรนด์เขาได้ลูกหมีก็จะเลือกมาแนะนำให้มันเข้ากับสีลิปในวันนี้แล้วกันนะคะ ต่อมานะคะสีเบอร์ศูนย์ห้าค่ะทุกคนสีนี้ชื่อสีว่า Wild Queen นะคะสีนี้สวยมากๆจะบอกว่าสวยมากๆเลยนะจะเป็นโทนแบบน้ำตาลตุ่นๆค่ะทุกคนอันนี้ก็จะมาแบบในโหมดของ warm tone กันบ้างแล้วนะซึ่งสำหรับสีนี้ลูกหมีว่าสาวๆที่ชอบแต่งหน้าเป็นสไตล์ว่า warm tone นะคะไม่ว่าจะเป็นสีเบจหรือว่าสี brown นะคะน้ำตาลหรือว่าสีแบบตุ่นๆส้มอะไรเงี้ยลูกหมีว่าก็เอาอยู่เหมือนกันหรือว่าถ้าเกิดใครที่ชอบแต่ง cool tone แต่ว่าอาจจะต้องมีความเจือสีแบบ mauve นิดนึงนะคะมีความตุ่นๆเข้ามานะลูกหมีว่าก็ได้เหมือนกันค่ะแล้วก็สำหรับสีแก้มที่แนะนำเลยนะคะก็จะเป็น Fancy Blush นะคะสีเบอร์ศูนย์สองกับสีเบอร์ศูนย์สามค่ะ มาต่อกันที่สีสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับสีเบอร์ศูนย์หกค่ะชื่อสีว่า Fair Up นะคะซึ่งสำหรับสีนี้ก็จะเป็นโทนน้ำตาลตุ่นๆแดงนิดนึงค่ะทุกคนเป็นมีความกำๆเบาๆนะคะสีนี้ก็สวยมากๆเหมือนกันสีนี้ลูกหมีก็ชอบเหมือนกันนะซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบแต่งหน้า warm tone ก็สีนี้ลูกหมีว่าได้ค่ะทุกคนก็จะเป็นโทนแต่งหน้าเป็นสไตล์สี โทน red brown ก็ได้นะคะ น้ำตาลแดงกำๆเนาะหรือว่าจะเป็นสี brown อย่างเงี้ยลูกหมีว่าก็ได้ค่ะทุกคนตามสไตล์เกาหลีเกาใจอะไรอย่างเงี้ยคือได้เลยนะคะ แล้วก็ blush on ที่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นสี Fancy Blush สีเบอร์ ศูนย์สี่ ค่ะ กับเป็น blush ดำนะคะ แล้วก็เป็นตระกูล Baby Blush ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็ลองไปดูกันนะ อันนี้ลูกหมีว่าก็จริงๆอ่ะสามารถแต่งในโทนแบบ cool tone ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้า cool tone เนี่ยอาจจะต้องเหมือนเจือสี mauve นิดนึงอย่างที่บอกไปค่ะ โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับ swatch สีที่ลูกหมีนำมาฝากทุกคนกันเรียกได้ว่าครบครบหกสีเลยนะคะ แถมยังทาคู่สีให้ดูกันด้วยนะคะ ว่าออกมาเนี่ยจะเป็นประมาณไหนก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆกันนะคะ ใครชอบสีไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวลูกหมีจะมาเลือกสีที่เราอ่ะชอบด้วยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาลองดูกันเนาะว่ามีแบบสีที่เพื่อนๆถูกตาต้องใจกันหรือเปล่านะคะสำหรับสีแรกที่อยากป้ายยาก็คือสีเบอร์ ศูนย์สอง นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งสีเบอร์นี้ลูกหมีแนะนำให้ทุกคนควรมีติดกระเป๋าเลยนะมันจะเป็นโทนชมพูที่สามารถทาเดี่ยวๆก็ได้นะคะเป็นชมพูน่ารักเนาะแล้วก็สามารถทาเป็น base ปากก็ได้ด้วยความที่สีเขาเนี่ยไม่ได้ซีดจนเกินไปนะคะทาคู่กันก็ทำให้สีอื่นดูละมุนขึ้นด้วยนะคะทาเดี่ยวๆก็ทำให้ปากของเราดูน่ารักจุบูจิบิได้ลุคดูน่ารักดูสุภาพก็ได้ก็แนะนำเลยนะสีนี้ควรมีกันเลยค่ะแล้วก็สีที่ลูกหมีชอบอีกนะคะก็จะมีสีเบอร์ ศูนย์ห้า ค่ะทุกคนสีนี้ก็จะเป็นโทนน้ำตาลตุ่นๆนะคะตามสไตล์เรานั่นเองเนาะสีนี้ก็สวยทาเดี่ยวๆก็ได้หรือว่าจะทาคู่กับสีเบอร์ ศูนย์สอง ก็สวยเหมือนกันนะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีไหนให้ทายตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอะหลายคนน่าจะแบบเดาถูกแล้วนะคะสำหรับสีเบอร์ ศูนย์หก นะคะก็จะเป็นสีโทนแบบว่าสีแดงกำกับคนก็จะเป็นแดงกำกับน้ำตาลเนาะลูกหมีว่าก็ชอบโทนประมาณนี้อยู่แล้วนะคะจะมีความสไตล์เกาหลีเกาใจนิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าจะซื้อสีไหนนะคะก็แนะนำสำหรับสามสีนี้ถ้าเกิดว่าชอบโทนใกล้ๆกันนั่นเองค่ะแล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะอันนี้ก็แนะนำให้มีเหมือนกันสำหรับสีเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะก็จะเอาไว้ top up ลิปต่างๆค่ะทุกคนก็จะช่วยทำให้ปากของเรานะคะดูน่ารักมากขึ้นดูมีอะไรมากขึ้นนะคะออกงานแบบฉ่ำๆก็ได้เลยนั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นสี่สีที่ลูกหมีแนะนำนะคะจริงๆก็คือสวยทุกสีนะเลือกยากเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าเอาเป็นสไตล์เราละกันเราชอบโทนประมาณนี้เนาะก็เชียร์ทั้งหมดสี่สีนี้ค่ะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเนาะน้องเขานะคะก็ราคาแท่งละ หนึ่ง ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะทุกคนถ้าเทียบคุณภาพกับราคานะคะลูกหมีว่าคุ้มค่ามากๆด้วยนะคะทุกคนแล้วก็แบรนด์ La Glace ก็เป็นแบรนด์ไทยด้วยเนาะถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไปในทุกๆคลิปอยู่แล้วว่าถ้าเกิดแบรนด์ไทยทำดีเราแบบว่าสนับสนุนอยู่แล้วนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครนะคะที่สนใจอยากจะแบบว่าเออฉันเลือกไม่ได้นะคะฉันร่ำซับนะคะสามารถแบบว่าซื้อได้ครบทุกสีนะคะก็สามารถไปเหมาได้ค่ะเขาก็จะมีขายเป็นแบบ box set ด้วยนะคะก็จะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะทุกคนก็จะราคาถูกลงจากซื้อทั้งหมดทุกสีนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทมั้งคะถ้าลูกหมีจำไม่ผิดนะคะก็จะเหมือนได้ลิปสติกฟรีไปอีกหนึ่งแท่งนั่นเองค่ะโอเคค่ะยังไงลูกหมีก็ขอฝากเจ้ายัยลิปจิ๋วไว้ด้วยนะคะทั้งหกสีเลยนะคะสำหรับ La Glace Icy Glaze Gloss นั่นเองค่ะก็ลองไปดูกันได้นะคะทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะลูกหมีก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะก็ใครที่แบบเล็งลิปรุ่นนี้อยู่นะคะก็ลองดูรีวิวของลูกหมีเพื่อช่วยในการประกอบการตัดสินใจใดๆนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าอยากให้มารีวิวหรือว่าอยากให้มาทำอะไรอีกนะคะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เสมอๆเลยนะคะวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย หวังว่าคลิปนี้จะป้ายยาได้ไม่มากก็น้อยนะคะบ๊ายบาย